ข้าวญี่ปุ่นนี่ถ้าปลูกโดยรวมจริงๆก็ปลูกเหมือนข้าวตัวไปไม่ได้ปีเทศไรที่ว่าผมปลูกมาต้องรอบที่ป้านมาปลูกในบาวยางเอาปลายางปูทีกนึงก็ปล่อยว่าข้าวที่ปัญหาอยากบ้านเราไม่มีก็อยากลองเล่ว่าบ้านเรานี่ถ้าป่ามากาศมันไม่เหมือนกับญี่ปุ่นแต่ว่าพอลองทำเล่ว่าได้พ้นไหมพอทำเอาจริงๆมันก็ได้พ้นถ้าบุพูดน้ำหนักข้าวเร็วได้เมื่อนี้มากกว่าข้าวบ้านเราน้ำหนักจริงๆก็มัน
นี่ปลูกมันเพื่อมังไงดูแลมันเพื่อมังตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ตั้งแต่เริ่มเล็กต้นเล็กเริ่มกับพอเม็ดใจลุ่มได้แต่ว่าก็ปอก ต้นไม้ไอ้ปอกพักกันประมาณ10 วันเราผมเอามาปัก
ถึงดูแลมันเพื่อดินเวลาเราเตรียมแปลงมันเตรียมมันไป
กระจายดินธรรมดา
ดินหน้าธรรมดา
ดินหน้าธรรมดาถ้ามีกี่วัวกี่ไก่ก็ใช้ประเภทดินที่ลงไปนิดๆก็ใช้ปุ๋ยเคมีตามทีหลังเนื้อที่จริงๆตรงนี้ผมว่าถ้าคิดเป็นตารางเมตรก็สักประมาณสักไม่ถึง200 ตารางเมตรประมาณ100 ตารางเมตรเท
คิดว่าน่าจะได้ข้าวสักเท่าใด
ๆไอ้นี่ประมาณ100 ตารางเมตรนั้นผมว่าไม่ทำจาก ที่10 โลตาม10 โลแต่เมื่อรอบก่อนนี่ผมปลูกในทางปลูกในอันนี้ในบ่าว นิดเดียวได้20 กว่าโล
นิดเดียวนี่สักเท่าไหนได้
ใช้บ่าวผมใช้บ่าวประมาณ เท่าใดตามที่ต้องลูก ซึ่งกับอีกในดินการนิดเดียวในดินนั้นเนื้อที่ประมาณ2 เมตรคูณ3 เมตรได้ที่ว่าปูปลายางแล้วดินใช้เพื่อว่าหยายน้ำมันไปเด้อแต่นี่ปลูกแบบธรรมชาติมันดูไม่ช่วยเท่าใด
เอาปลูกแบบไหนช่วยว่าปลูกแบบในบาวนู้นช่วยว่า
ถ้าพูดว่าช่วยที่ว่าเราไม่คิดทางด้านนั้นในดินช่วยว่า <coughs> คือมันอยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่ถ้าคิดทางด้านในคนบุคคลทั่วไปปลูกได้นี่ปลูกในบาวหรือปลูกในโพรงในได้ยัน ดีว่าเราคน บางคนแถวๆในเมืองก็มีพื้นที่กลางบ้านตั้งโพรงได้ทักทิพโพรงอาโพรงได้เขาปลูกได้
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ